จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี
อุทยาน น้ำตกฉัตรวารินเข้าตรวจสอบกลางป่าลึกเขาตะเว ร่วมกับทหารพราน ลักลอบแปรรูปไม้ ขนาดใหญ่บน เขาตะเว รู้ ให้ทุกคนรู้ว่าเราก็มา ตอตะเคียนชันตาแมว ที่ถูกโค่นได้ลักลอบแปรรูป ต้นที่สอง ไม้ไข่เขียวถูกโค่นลักลอบแปรอีกหนึ่งต้น หน่วยพิทักษ์อุทยานฉัตรวาริน ร่วมกับทหารพราน ของชก.ไรไหว้เข้าตรวจสอบพื้นที่อุทยานแห่งชาติ ไม้ตะเคียน ความโคนโต แปดร้อย ยาวเกือบ ฮะ ห้าเมตรห้าสิบ ถูกโค่นใหม่ๆ